แล้วกล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีไม่ได้เพื่อแก่ผู้มีสติลืมหลงแล้วปราศจากสัมปชัญญะ นี่ระบุไปยังให้ความไม่มีสติลืมหลงความมีสติไม่ลืมหลงไม่ปราศจากสัมปชัญญะนั่นว่าเป็นจิต พอทำอานาปานสติ อย่างนี้มันก็เลยเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานขึ้นมาทันที ทั้งสี่ขั้นมันเกี่ยวกับจิตโดยตรง คือลักษณะของจิตความปราโมทย์ของจิตความตั้งมั่นของจิตความปลดปล่อยของจิต เรียกว่าหมวดที่สามทั้งสี่ขั้นนี้ก็ลุล่วงไปได้ดีเดี๋ยวนี้มันก็เป็นสิบสองขั้นขึ้นมาแล้ว ที่มาถึงหมวดสุดท้ายเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มันก็เนื่องมา จากไอ้หมวดที่แล้วแล้วมา โดยติดต่อกันไม่ใช่คนละเรื่องคนละราวคนละครั้งคนละที เดี๋ยวนี้เราจะมาดู ไอ้อนิจจตาความไม่เที่ยงของทุกอย่าง ของสภาวธรรมทั้งสิบสองอย่างที่เป็นมาแล้วแต่หนหลัง ว่าในลมหายใจยาวก็มีอาการความไม่เที่ยงลมหายใจสั้นมีอาการความไม่เที่ยงอาการที่ลมหายใจปรุงแต่งกายนี่ก็มีความไม่เที่ยงเห็นชัดอยู่ ยิ่งกายสังขารลมหายใจรำงับลงรำงับลงจนเป็นฌานอย่างนี้นั่นคือความไม่เที่ยงอย่างที่ไหลเป็นเกลียวไปทีเดียว คือมันเปลี่ยนแปลงได้มันจึงเป็นอย่างนั้นได้ แล้วก็มาดูที่หมวดที่สองว่าปีตินี้ก็ไม่เที่ยง ความสุขนี้ก็ไม่เที่ยง ความที่ปีติและสุขปรุงแต่งจิตนี้ก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวนี้เราระงับอิทธิพลของปีติและสุขอยู่นี่ก็คือความไม่เที่ยง ที่มาดูหมวดที่สามตัวจิตเองก็ไม่เที่ยงเพราะมันขึ้นมาจากเหตุจากปัจจัยที่ปรุงแต่งคือเวทนานั้น ที่เมื่อมันปราโมทย์ก็หมายความมันไม่เที่ยงหรือมันเปลี่ยนไปสู่ภาวะที่เรียกสมมติว่าปราโมทย์ มันตั้งมั่นก็คือไม่เที่ยง เพราะเดี๋ยวมันก็ตั้งมั่นเดี๋ยวมันก็ไม่ตั้งมั่น ส่วนปลดปล่อยมันก็คือความไม่เที่ยง พิจารณาอยู่อย่างนี้ในสภาวธรรมทั้งสิบสองตั้งต้นนั้นนี้เรียกว่าอนิจจานุปัสสี เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อข้อแรกข้อที่หนึ่งซึ่งสำคัญมาก เมื่อพิจารณาความไม่เที่ยงไปเรื่อยๆก็จะพบไอ้ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา กว้างขวางออกไปกระทั่งเป็นสุญญตา ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนหรือเป็นของตน ในในสิ่งใดๆถ้าเห็นความไม่เที่ยงในถึงขนาดนี้ การเห็นในขั้นต่อไปคือวิราคานุปัสสีก็จะเกิดขึ้น เห็นความไม่เที่ยงเป็น